พอดแคสต์เกษตรบ้านเรา EP ที่ 28 ตอน ดอกสวยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หัวข้อ เทคนิคบำรุงดาวเรืองช่วงออกดอก ให้ดอกใหญ่ สีสด ไม่ร่วงง่าย สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนทุกท่าน กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการเกษตรบ้านเรา วันนี้ EP 28 แล้วนะครับ ตอนนี้ชื่อว่าดอกสวยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะดอกดาวเรืองสวยๆเนี่ยมันต้องมีเทคนิคครับ ไม่ใช่แค่รดน้ำแล้วรอให้ดอกบานเฉยๆ
ใช่เลยค่ะพี่นุกหลายคนปลูกดาวเรืองแล้วเจอปัญหาดอกเล็ก สีซีด ร่วงง่าย บางทีดอกยังไม่ทันบานก็หล่นซะแล้ว วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคบำรุงช่วงออกดอก ให้ดอกใหญ่ สีสด ติดทนนานกันค่ะ
อันดับแรกเลยนะครับ ช่วงที่ต้นเริ่มตั้งดอก เราต้องลดไนโตรเจนลง แล้วเพิ่มฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม เพราะ 2 ตัวนี้ช่วยเรื่องการออกดอกโดยตรง
พูดง่ายๆ คือ ถ้าใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 15 มาตลอด พอเริ่มเห็นดอกตั้งยอด ให้เปลี่ยนเป็นสูตร 8 24 24 หรือ 12 24 12 ได้เลยค่ะ จะช่วยให้ดอกใหญ่ สีเข้ม และไม่ร่วงง่ายค่ะ
เรื่องน้ำก็สำคัญครับ ช่วงออกดอกต้องให้น้ำสม่ำเสมอ เช้าเย็นได้ยิ่งดี แต่ต้องระวังอย่าให้แฉะ เพราะรากจะเน่า ดอกจะร่วงก่อนเวลา
ถ้าสวนไหนใช้ระบบน้ำหยอดก็จะดีมากค่ะ ควบคุมปริมาณน้ำได้ดี ไม่เปลืองแรง ไม่เปลืองน้ำด้วยค่ะ
ดาวเรืองเป็นไม้ชอบแดดครับ ถ้าแสงไม่พอ ดอกจะไม่เต็ม สีจะซีด ต้องปลูกในที่โล่ง แดดจัดทั้งวันยิ่งดี
บางสวนปลูกติดกันแน่นเกินไป ใบบังกันเอง ดอกก็เลยไม่สวยค่ะ ระยะปลูกที่ดีคือประมาณ 25คูณ25 หรือ 30คูณ30 เซนติเมตรค่ะ
ช่วงออกดอกเนี่ยแหละแมลงชอบมากโดยเฉพาะเพลี้ยไฟกับหนอนเจาะดอก ต้องหมั่นตรวจแปลงทุกวัน
ถ้าเจอเพลี้ยไฟใช้สารพวกอิมิดาโคลพริดหรืออิมาเมกตินเบนโซเอตสลับกันไป อย่าใช้ตัวเดิมซ้ำๆ เดี๋ยวแมลงดื้อยาค่ะ
อีกตัวช่วยที่หลายคนมองข้ามคือแคลเซียมกับโบรอนครับ ฉีดพ่นทางใบช่วงดอกเริ่มตั้ง จะช่วยให้ดอกแข็งแรงไม่ร่วงง่าย
ใช่ค่ะ แคลเซียมช่วยให้กลีบดอกเหนียว โบรอนช่วยเรื่องการเคลื่อนย้ายน้ำตาลไปที่ดอก ดอกก็เลยใหญ่สีสดค่ะ
สรุปเทคนิคบำรุงดาวเรืองช่วงออกดอก 1. เปลี่ยนสูตรปุ๋ยเป็นเน้นฟอสฟอรัส โพแทสเซียม 2. ให้น้ำสม่ำเสมอแต่ไม่แฉะ 3. ปลูกในที่แดดจัด ระยะปลูกพอเหมาะ 4. ป้องกันแมลงและโรคอย่างต่อเนื่อง 5. พ่นแคลเซียมโบรอนทางใบช่วงดอกตั้ง
ก่อนจากกันวันนี้ ใครที่มีปัญหาดาวเรือง ดอกไม่สวย ดอกร่วง หรืออยากได้เมล็ดพันธุ์ดีๆ ต้นกล้าคุณภาพ ติดต่อพี่นุกได้เลยนะคะ
เกษตรบ้านเรายินดีให้คำปรึกษาเรื่องดาวเรืองทุกขั้นตอน ทั้งจำหน่ายเมล็ดและต้นกล้าคุณภาพดี รับซื้อดาวเรืองจำนวนมาก รับลูกสวนทั่วประเทศ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0886693522 นุกเองครับ
แล้วเจอกันใหม่ EP หน้ากับเรื่องเด็ดๆ จากสวนบ้านเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง